โอไฮโอโกไซมัสไปทิ้งขยะกันค่ะ ไปทิ้งขยะกัน ไป ที่ทิ้งขยะเราอยู่ใกล้บ้าน วันนี้วันจันทร์ โซนแถวบ้านเราก็ ทิ้งขยะง่ายๆทิ้งแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะ ใช่ ปกติตามญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะมี จุดกรองขยะไว้ หลายที่ อาริกาโตะ นี่นะคะที่ทิ้งขยะแบบญี่ปุ่นก็จะเป็น เน็ตสีเขียว อาริกาโตะ ก็จะเป็น เน็ตสีเขียวอย่างนี้ให้ค่ะ เพราะว่าป้องกันอีกาจิก แล้วก็จะแยกขยะไว้เป็น วันทิ้งขยะไว้อย่าง เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็ถนนรอบๆก็คือจะสะอาดมากไม่มีขยะเลย แล้วก็ตามท้องถนนที่ญี่ปุ่นเนี่ยจะไม่มี ถังขยะวางไว้เนาะ โอเคทิ้งขยะเสร็จแล้ว เข้าบ้านนะคะ กลับบ้านนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ